สิบ คำถาม Deep Talk ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จักอีกฝ่ายมากขึ้น พัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างไปอีกขั้นด้วยการถามคำถามแบบเชิงลึกวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เวลาคนเราเนี่ยนะคะบางทีเจอความยากลำบากเนาะในการใช้ชีวิตหรือว่าความสัมพันธ์กับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เรากับอีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะหรือว่าเบื่อกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่ได้เข้าถึงเขาได้มากนักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยกันหรือว่าการสื่อสารกันเนี่ยมันก็มีการสื่อสารอีกเลเวลหนึ่งอะนะคะที่เรียกว่า deep talk เนาะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละโดยเฉพาะในวงเล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดื่มกันไปสักแป๊บนึงจากคุยเฉยๆกลายเป็น deep talk อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นเสมอนะคะซึ่งการคุยแบบ deep talk เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้จักกับอีกฝ่ายมากขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันอาจจะเป็นคำถามแบบเชิงลึกมากขึ้นนะคะแล้วก็เผลอๆมันอาจจะทำให้เรารู้จักกับตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าบางทีแม้กระทั่งตัวเราเองอ่ะอาจจะไม่เคยตั้งคำถามแบบนี้กับกับตัวเองเลยอ่ะนะคะปัจจุบันเนี่ยการคุยแบบ deep talk เนี่ยมันเหมือนเป็นเทรนด์ที่คนเนี่ยกำลังเอามาใช้เนาะเวลาพูดคุยกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนอื่นๆเนาะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากหาเรื่องคุยที่ไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับคนเหล่านั้นเนาะการที่ deep talk เนี่ยค่ะมันคือการพูดคุยเชิงลึกที่มันไปไกลกว่าบทสนทนาทั่วไปเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตนะคะประสบการณ์การใช้ชีวิตมุมมอง mindset ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะ socialize ด้วยการทำ deep talk อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนหรือว่าไม่แน่ใจว่าคำถามประเภทไหนเนี่ยมันเป็นคำถามที่พาเราไปสู่การ deep talk นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันสิบคำถามสำหรับการทำ deep talk แต่แอบมีข้อควรระวังนิดนึงว่าไม่ใช่คุณอยู่ๆแบบไปเจอใครเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วคุณอยากจะไป deep talk กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะดูแปลกนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูสถานการณ์แล้วก็ความสนิทสนมของเรากับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเนาะอ่ะคำถามแรกอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขที่สุดในชีวิตตอนนี้นะคะคำถามนี้มันเบานะอาจจะเริ่มได้เร็วๆเลยกับคนที่เราแบบสนิทมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนิทมากนะคะ psychology behind คำถามเนี้ยมันจะทำให้เราอะได้เปิดใจแล้วก็รู้ว่าคนที่เราอะกำลังคุยด้วยเนี่ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาเห็นอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเนาะเออแต่ที่สำคัญเลยก่อนที่เราจะไปต่อข้ออื่นๆนะทุกคนคือ เวลาเรามีคำถามอะเราอย่าสักแต่ว่าเราไปถามเนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำจริงๆในการรู้จักคนอื่นนะคะคือการฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะมีสิบคำถามมาให้เนี่ยแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องตั้งใจฟังแล้วก็อาจจะถามต่อจากสิ่งที่เขาให้คำตอบมาก็ได้อันนี้เพลินว่ามันคือ deep talk ที่แท้จริงอ่ะข้อสองนะคะมีอะไรในอดีตที่คุณเคยทำแล้วรู้สึกภูมิใจมากที่สุดเราก็จะได้รู้เนาะถึงสถานการณ์หรือว่าประสบการณ์ของอีกฝ่ายว่าเฮ้ยเขาเคยทำอะไรมาแล้วแบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบปังจึ้งสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเราเราก็เราก็ไม่รู้ว่าจึ้งหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับเขาก็ให้เขาแชร์มาอะไรอย่างงี้เนาะข้อต่อมาข้อที่สามค่ะอะไรคือความฝันใหญ่ ที่คุณน่ะยังไม่ได้บอกใครหรือไม่เคยบอกใคร อันนี้คือเปิดใจกันจริงๆแล้วนะคะ อันนี้ถ้าไม่ได้สนิทกันมากก็อาจจะแบบดูไปแบบยุ่งเขากับเขานิดนึงเขาอาจจะไม่ comfortable ที่จะบอกเราเขาอาจจะเขินๆอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปิดใจกันเนาะให้เรารู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาคาดหวังอะไรในอนาคตนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สี่ คุณเคยรู้สึกว่าช่วงเวลาไหนในชีวิตยากที่สุดแล้วผ่านมาได้ยังไงอ่ะอันนี้เนี่ยเอาตรงนะเคยถามคำถามนี้กับ candidate เวลาสัมภาษณ์งานเขามาสัมภาษณ์งานด้วยนะคะ ซึ่งมันทำให้เราอะรู้คือเราก็จะถามในเชิงว่าเอ้ยอะไรคือ challenge ใช่ไหมถ้าเป็นภาษาของเราเนาะอะไรคือความท้าทายที่คุณเคยแบบ overcome หรือว่าก้าวผ่านมาอะไรเงี้ยคือคำถามนี้มันทำให้เราอะเข้าใจประสบการณ์เขาละหนึ่งสองเข้าใจด้วยว่าเลเวลไหนที่เขาเรียกว่าแม่งแบบหนักหนาสาหัสอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้จักเขามากขึ้น แล้วก็ฟังมุมมองวิธีการที่เขาอะดีลกับสถานการณ์แบบนั้น อย่างส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมองหาคนที่ค่อนข้าง optimistic อะไรเงี้ยมองโลกในแง่บวกไอ้เวลาที่เขาเล่าคำถามพวกนี้มันก็จะพอบอกได้ว่าเขาเป็นคนที่มองมองโลกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังไงก็ตามถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานหรือสัมภาษณ์งานเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นแหละว่าเออเขาเคยผ่านอะไรมาบ้างแล้วเขามีมุมมองกับเรื่องเหล่านั้นยังไงเนาะต่อมาค่ะข้อที่ห้านะคะ อันนี้จะเห็นเป็นคอนเทนต์ที่แบบคนชอบไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยใน TikTok เยอะเนาะถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตได้หนึ่งอย่างจะเลือกเปลี่ยนอะไร อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นมุมมองของเขาที่เกี่ยวข้องกับอดีต ที่เขาอาจจะรู้สึก regret หรือว่าอยากจะแก้ไขอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเพื่อนอีกคนหรือว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาแชร์ในเรื่องที่เขาเฮ้ยรู้สึก regret หรือว่าเป็นประสบการณ์อะไรที่เขาอยากจะแก้ไขมันอะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้เรียนรู้เขาไปอีกในระดับหนึ่งนะคะต่อมาค่ะคำถามข้อที่หกคุณคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เอาจริงๆคืออันนี้มันอาจจะเป็นในเชิงของความรักหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเออว่าเฮ้ยในความรักที่ดีเนี่ยมันควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าขอแบบ simplify คำถามเนี้ยเหมือนเวลาเราไปคุยกับเพื่อนอ่ะมันก็อาจจะเป็นประมาณว่าเฮ้ยสเปคเป็นแบบไหนวะ <laughs> จริงๆอาจจะคำถามเดียวกันนะเออสเปคเป็นแบบไหนแบบคนที่อยากแต่งงานด้วยหรือว่าคนที่อยากอะไรด้วยเป็นยังไงนะคะถ้าพูดถึงใน angle ของความรัก อันนี้เราก็จะได้เข้าใจเนาะ expectation หรือว่าสิ่งที่เขา value ในความสัมพันธ์ของเขานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นหัวข้อที่คุยสนุกนะ แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ awkward จนเกินไป ถ้าเราจะคุยกับเพื่อนที่เราแบบอาจจะเพิ่งสนิทกัน หรือว่าเพิ่งไปแบบดินเนอร์กันกินข้าวด้วยกันครั้งแรกๆ ถ้าเรารู้ว่าเออเขาแบบโสดหรือไม่โสดก็ตาม หรือว่ามี relationship หรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ชวนคุยสนุกสนุกได้เนาะถ้าเขา open ที่จะแบบคุยเรื่องนี้เราก็อาจจะเปิดใจกันมากขึ้นอ่ะ คำถามต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ อันนี้ก็คิดว่าเอ้ยเป็นคำถามที่แบบเป็น ice breaking ได้ สมมุติว่าเรามีการทำ activity อะไรกับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าในคลาสเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคำถามว่าถ้าคุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน คุณจะทำอะไร ก็เป็นคำถามสนุกๆให้เขาบอกแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ความครีเอทีฟของเขานะคะว่าเออถ้าเขามี condition ประมาณเนี้ยเขาจะไป spend มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะทำให้เราได้รับรู้ ถ้าเขามีมุมอะไรตลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เราได้เรียนรู้เขามากขึ้นนะคะ ข้อที่แปดค่ะ อะไรคือบทเรียนสำคัญที่สุดที่ชีวิตสอนคุณมา เอ้ย อันนี้มันแอบแนวแบบโคตร deep อะไรอย่างเงี้ยนะบทเรียนที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เขาจะแชร์ให้เราหรือที่เราจะ even ตอบกับตัวเองอะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยสะท้อนประสบการณ์ที่ทำให้เราอะเติบโตมาเป็นเราอะเนาะแล้วก็อาจจะทำให้เราได้เรียนรู้จากอีกฝ่ายด้วยถ้าถ้าเขาเล่ามานะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคำถามนี้นะคะไพลินก็ได้ฟังตลอดจากเวลาการฟังพอดแคสต์หรือว่าสัมภาษณ์แบบคนที่เก่งๆ หรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้จากจากการฟังของเขาเหมือนกันเนาะซึ่งมันก็ worth it แหละที่เราจะได้เรียนรู้กับคนรอบข้างที่เราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา หรือว่าอยาก develop ความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะบทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตที่สอนคุณมา ต่อมาข้อที่เก้านะคะ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความหมายมากที่สุดนะคะ เออ ข้อเนี้ย ข้อนี้นะ เป็นอะไรที่ผลิตนะจะคุยกับคุณสามีตลอดนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคำถามนี้เป๊ะๆ แต่มันจะเป็น meaning ประมาณว่า คิดว่าเราเนี่ยเกิดมาทำไม <laughs> ซึ่ง conversation นี้มันก็จะมันจะ lead ไปทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์ ศาสนาอะไรอย่างนี้ไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็มันก็เป็นคำถามนี้เหมือนกันแหละว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะมันมีความหมาย หรือเราเกิดมาทำไม คือมันเป็นประมาณนี้เลยอะนะ ซึ่งอันนี้ในส่วนตัวที่ที่มีคุยกับสามีก็ได้ตกตะกอนว่าเออคนเราจริงๆทุกคนมันน่าจะต้องเกิดมาทำอะไรบางอย่างแหละ หมายถึงว่าต้องต้องเกิดมาทำ meaning บางอย่างให้กับชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ต่อมา อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ฮอตฮิตใน TikTok เหมือนกันนะ ก็คือถ้าคุณสามารถบอกอะไรกับตัวเองในวัยเด็กได้หนึ่งอย่างจะบอกอะไรนะคะ ซึ่งคำถามนี้ก็อาจจะ lead ไปสู่ตัวตนของคนคนนั้นในอดีตเนาะ เป็นการเชื่อมต่อกับความฝันของเขานะคะ แล้วก็ความคิดที่แอบซ่อนอยู่ลึกๆนะคะ ส่วนตัวถ้าให้ตอบตอนนี้ถ้าของของเราเองนะ บอกอะไรกับตัวเองในวัยเด็ก ก็อาจจะบอกว่าเออไม่ต้องกลัวคนเกลียดนะคะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่อยากให้คนรักตั้งแต่เด็กนะคะ <laughs> คืออยากเป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะบอกตัวเองตอนเด็กๆว่าเอ้ยช่างมันเถอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรักเราได้ทุกคนหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย คือกว่าจะใช้เวลาที่มาจุดนี้ที่มา realize มันก็มันก็นาน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้ได้ตั้งเด็กๆเนี่ย ได้ตั้งแต่เด็กๆ อาจจะชิลขึ้นนะคะ อืมครบไปแล้วสิบข้อนะคะ เพื่อนๆ ถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออเหมือนสมองมันได้แบบฉุกคิดเหมือนกันนะว่าเรา reflect ยังไงทั้งเรื่องปัจจุบันเรื่องอดีตเรื่องสิ่งที่เรา value อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแค่คุยแค่นี้ก็รู้สึกแบบมันเปิดอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกยังไงกับคำถามแบบนี้ก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ deep deep กว่าแบบการคุยผิวเผินปกติทั่วไปนะว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ลูกน้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็แอบคิดว่าถ้าสมมติว่าเราคุยกับคนที่เราไม่ได้สนิทใจคำถามเหล่านี้อาจจะไม่เหมาะอืมอาจจะเหมาะแค่บางบางอันอย่างที่เล่าไปนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกเออพอเรามาคิดดูเนาะเหมือนมัน reflect กับตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เอาแค่ตรงเนี้ยไปคุยกับคนอื่นเนาะอาจจะลองคุยกับตัวเองดูก็ได้ว่าเอ้ยถ้าเรา มีคนมาถามเราแบบเนี้ยเออคำตอบของเราคืออะไร หรือว่าที่ไพลินเล่าให้ฟังไปสิบคำถามเมื่อกี้คำตอบของเราคืออะไร มันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้ reflect อะไรบางอย่างกับตัวเอง แล้วก็ realize อะไรขึ้นหรือ appreciate ขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาอะไรในอดีตอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าใจมากขึ้นว่าตอนนี้เรา value อะไรมากนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะจบกันไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอฟัง สิบคำถามแล้วนะคะ หวังว่าจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเอง เข้าใจเพื่อน เข้าใจคนรัก เข้าใจลูกน้อง เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยได้ได้มากขึ้นนะคะ กับคนที่เราจะมีโอกาสที่จะทำ deep talk กับเขาเนาะจริงๆ หลายๆคำถามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน สิบ อันที่เรา list มาก็ได้คือ deep talk มันมีเยอะมาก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 แต่ว่าอย่างที่ไพลินบอกว่า deep talk ที่ดีจริงๆเนี่ยคือการที่เราอะฟังกันและกันแล้วถามต่อ ถามแบบเข้าใจคนที่เราอะฟังว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เขากำลัง value อะไร แล้วเราถึงถามต่อเราถึงจะได้ deep talk แล้วก็ build connection ในเรื่องของแบบความสัมพันธ์ connection กับ connect กับเขาจริงๆอะนะในสิ่งที่เขาคิดหรือว่าสิ่งที่เขา value อะนะคะ ซึ่งมันอาจจะหาไม่ได้ในคำถามเหล่านี้ที่เราแชร์หรอกเนาะมันเป็น insight จริงๆ มันเป็นจุดมุ่งหมายจริงๆ ที่เราต้องทำความรู้จักคนเหล่านี้ตามต้นคลิปเนาะที่เราคุยกันไป สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าทุกชีวิตมีเรื่องราวและทุกเรื่องราวเนี่ยมีคุณค่านะคะ และสำหรับบางคนการฟังคือการให้ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็น quote ที่คิดว่า powerful มาก เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นเลยอะบางทีมันมีแต่คนพูดอะมันมันไม่มันไม่มีคนฟังนะ บางทีการที่เราให้การฟังกับคนอื่นๆอะคือแค่นั้นอะมันก็แสดงถึงความปรารถนาดีหรือว่าเป็นการให้การฟังมันเป็นการให้แบบหนึ่ง คิดว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรจากคนรอบข้างของคุณมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ ก็อ่ะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเนอะแล้วก็ใครก็ตามที่อาจจะ struggle หรือว่ารู้สึกว่า challenge ในการที่จะ get to know คนอื่นในเลเวลที่ deep ขึ้นอะไรเงี้ยหวังว่า podcast วันนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนได้ลองเริ่มนะคะ อย่างน้อยก็เริ่มกับตัวเองก็ได้ถามตัวเองก่อนนะคะถามคำถามไหนไม่ awkward อันนี้โอเค สามารถเอาไปใช้ได้อะไรก็ค่อยหยิบยกไปใช้เดี๋ยวเพื่อนๆ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ฟังรายการ Raise The Bar แล้วก็พบกันอีกทีวันพุธหน้านะคะ สวัสดีค่ะ